ที่พักของเราในทริปนี้คือเซ็นทาราทรอปิคาน่าเกาะช้างครับ ที่เนี่ยตั้งอยู่บนชายหาดคลองพร้าวติดทะเลด้วยบรรยากาศดีมากๆจะออกแบบดีไซน์แบบ tropical ต้นไม้เยอะครับ มองไปทางไหนคือสดชื่นไปหมดเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ไหนไม่เขียวครับ
กระรอกแดงเหรอ โอ้โห ธรรมชาติมาก ว้าว น้องแอบมองว่ะ
Feeling ที่เนี่ยจะเหมือนแบบป่าเขตร้อนชื้นนะ เหมือนเราได้เข้ามาอยู่ในป่าแบบนั้นเลยครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พาเราชมรอบๆรีสอร์ทนะครับ คือกว้างมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยสำหรับห้องพัก type เริ่มแรกของเขานะก็จะเป็นวิวสวนนะ แต่คือมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ type แรกคือมีอ่างอาบน้ำแช่ตัวด้วยผมงงมาก และคือห้องกว้างขวางนะ มี terrace ให้นั่งๆนอนๆได้ สุดจริง ๆ เลยครับ
ที่พักที่นี่คือกว้างมากนะครับ พื้นที่ตรงสวนตรงกลางของเขาอะเยอะกว่าโรงแรมอื่นๆนะที่ผมไปมานะ มันเป็นลานโล่งๆ แล้วก็มีสนามหญ้าเนี่ยดูแบบสบายตาไม่ได้แบบอึดอัดไง คือเรื่องของชื่อเสียงนะครับ การบริการของเขาความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยจริงๆก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเซ็นทาราเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาพักที่เซ็นทาราเกาะช้างเลย เขาจะใช้หลังคาเหมือนแบบมุงจากนะอยู่ด้านบนอะไรเงี้ยตัวผนังก็พยายามทำเหมือนเป็นดินๆปั้นๆนะมีแบบรอยนูนๆขึ้นมาอะไรเงี้ยบ้านแบบฟลินสโตน <laughs> เออน่ารักดีนะสระว่ายน้ำก็มีถึง2สระพี่พนักงานเขาก็พาดูรอบๆนะมีเป็นพวกฟิตเนสนะครับแล้วก็มีโซนสปาโอ้ส่วนต่างๆก็ออกแบบได้สวยคลาสสิกมากๆนะฮะนี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูที่ชายหาดข้างหน้ากันครับ
เซ็นทราตั้งอยู่บริเวณหาดคลองพร้าวครับ เป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยและเงียบสงบที่สุดของเกาะช้างเลย และจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินได้จากรีสอร์ทเลยด้วย ชายหาดทอดตัวยาวมีพื้นที่ให้เดินเล่นเยอะครับ